ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ของในตัวโพสต์ใน Facebook กันเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาทำตามกันได้แบบง่ายกันได้เลยแล้วก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่ Google กันแบบนี้เนาะแล้วก็ให้มันพิมพ์ค้นหาที่ตรงด้านบนนั้นไปตรงนี้นะว่า Smm ดอลลาร์ ดอท คอม เนาะให้พิมพ์ค้นหาตามมาแต่จะกดเข้ามาที่เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้เนาะ อ่ะแล้วพอเราจะพิมพ์ค้นหาตามมาแบบนี้แล้วเนาะว่า Smm ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้หรือว่าจะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่แปะไว้ให้ในคลิปวิดีโอเราจะได้เข้ามาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างของจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะจะเป็นหน้าต่างให้ได้กดลงชื่อใช้งานหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแบบนี้เนาะเรายังสามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันได้ด้วยนะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วและไม่มีสมาชิกนะเพียงให้เรากดเข้าไปที่คำว่าสมัคร อ่ะได้กดเข้ามาสมัครกันแล้วในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่ออีเมลรหัสผ่านอะไรกันไปแบบนี้แล้วก็มาติดที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็กดสมัครไปตัวนี้ง่ายๆที่เป็นการสมัครกันได้แบบง่ายกันได้แล้วเนาะแต่สำหรับใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็ยังให้สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานที่ในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะลงชื่อใช้งานแล้วกดผิดเนาะเมื่อกี้อ่ะเรากดลงชื่อใช้งานกันไป อ่ะแล้วเราได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างและให้เว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำตามกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่เหลือส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราและสามารถที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือเพื่อสำหรับใครเนาะที่ก็ได้มีเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์แล้วไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะได้เพียงได้กดเข้ามาก็ได้ที่ได้ส่งหน้าต่างการเติมเงินที่หน้าต่างการเติมเงินเขาที่เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเลือกช่องทางในการเติมเงินได้ด้วยเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สามช่องทางให้เราได้สามารถที่จะไปเลือกทำการในการเติมเงินกันได้แบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วรู้สะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยสำหรับในการเติมเงินหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ก็ยังให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วน ที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้แล้วเนาะก็กดกลับมาได้ได้ทางเว็บไซต์เนาะ อ่ะเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะแล้วก็เลยเราได้กดไปที่หมวดหมู่กันแล้วเราก็มาเลือกกันเนาะที่หมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการก็คือเพิ่มยอดไลค์ของเฟซบุ๊กเนาะก็อยู่ตรงนี้เราได้กดกันไปอ่ะเดี๋ยวเลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่นี้เราก็เลือกบริการมาที่บริการตรงนี้เราก็จะมีแบบนี้เลยให้เราได้เลือกเนาะเราก็จะเลือกเป็นอันแรกเลยแล้วกันเนาะให้กดกันไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวเลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็ให้ได้กดกลับมาเนาะที่อ่ะโพสต์เฟซบุ๊กของเราเพื่อมาทำการเข้าลิงก์ อ่าก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กกันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้แต่จำนวนที่เกิดเกิดเราต้องการจะทำการเพิ่มไปได้เลย อ่ะแล้วก็ได้แต่จำนวนก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ง่ายๆให้เราได้กดสั่งซื้อกันไปเนาะ อ่าแล้วเราก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแบบนี้ค่ะสั่งซื้อก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เลยเนาะและแถมในการสั่งซื้อกันไปยังสามารถที่จะเข้าไปเช็ครายละเอียดของออเดอร์ที่เราได้สั่งซื้อกันมาได้ด้วยเราเพียงให้กดรับไปที่ตรงนี้เนาะที่เขาว่าประวัติสั่งซื้อ อ่ะที่ได้กดรับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างประวัติสั่งซื้อที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ในส่วนของออเดอร์หรือว่ารายการที่เราสั่งซื้อกันไปเนาะอ่ะเพื่อที่ใครอยากที่จะเข้ามาเช็คเดี๋ยวเข้าดูออเดอร์ได้ทำการสั่งซื้อกันไปก็เพียงให้กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็มาดูกันตามนี้กันไปได้เลยเนาะอ่ะหรือเผื่อใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วในส่วนของออเดอร์ว่าได้ที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปว่าเป็นยังไงแล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรอย่างอื่นการเสริมเพิ่มเติมในตรงเว็บไซต์ก็ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างของตรงด้านดีจะไปได้เลยเนาะที่คำว่าบริการทั้งหมด อ่ะพอได้เข้ามากันที่หน้าต่างบริการทั้งหมดแล้วในส่วนหน้าต่างตัวนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่รวบรวมหมวดหมู่บริการกันเอาไว้ทั้งหมดของในตัวเว็บไซต์ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเพื่อมีใครเกิดสนใจอยากที่จะดูหมวดหมู่อื่นๆหรือว่าบริการอะไรยังไงก็เพียงให้กดเข้ามาที่ตรงนี้หน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นการรวบรวมไว้ทั้งหมดให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะหรือเพื่อสำหรับใครที่ก็ได้เข้ามากันแล้วแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาดูเอ้ยไม่ใช่คือสนใจดีหมายถึงว่าเข้ามาแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องหรือว่ายังไงเนาะในการใช้งานของตัวเว็บไซต์เนาะหากได้เข้ามากันแล้วเราสามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋วอ่าหากว่าได้เข้ามาใช้งานในตรงเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาในขัดข้องเนาะก็เพียงให้ทุกกดเข้ามาก็ได้ที่จะส่งตั๋วพอได้เข้ามากันแล้วได้ส่งตั๋วแล้วก็ไปพิมพ์หัวข้อแล้วก็พิมพ์ข้อความสองอย่างนี้ตามไปพอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วลองสองอย่างนี้ทั้งหัวข้อและข้อความพอพิมพ์เสร็จแล้วกดส่งตั๋วเท่านี้ง่ายๆจะเป็นการแจ้งปัญหาหรือว่าเป็นการสอบถามปัญหาแอดมินจะได้แล้วเนาะอ่ะก็สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วมีปัญหาและขัดข้องหรือว่ายังไงก็แค่ให้เพียงเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็ไปพิมพ์สองอย่างนี้ไปเท่านี้ง่ายๆเลยเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้าไปทำการอะไรต่างๆไปได้ในตรงเว็บไซต์ไม่ได้มีปัญหาและขัดข้องหรือว่าอะไรเลยแล้วได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเนาะอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันดูเนาะเปิดได้เข้ามาใช้งานแล้วอยากจะลองแนะนำให้คนอื่นเขาไปใช้งานตามดูเราสามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเข้ามาใช้งานตามกันได้ง่ายเพียงที่ให้ได้กดไปที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะเพียงแค่เรากดเข้ามากันแล้วที่ได้การแนะนำเพื่อนตรงนี้เราบอกเลยได้เข้ามาก่อนแล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นเพียงในการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเรากันได้แบบเป็นง่ายกันได้แล้วเนาะสำหรับใครที่ก็มีเพื่อนมีคนรู้จักและอยากจะแนะนำเขาก็ให้เข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือสำหรับเพื่อใครที่ก็ได้เข้ามากันได้ในตัวของเว็บไซต์ตรงด้านนี้เนาะอ่ะแล้วได้มาใช้งานอะไรกันไปแล้วอยากจะเช็คดูยอดไปดูแล้วว่ายอดเป็นยังไงบ้างแต่เราก็จะลองกลับมาดูกันดีกว่านะว่ายอดไลค์เป็นยังไงบ้างแล้วอ่ะยอดของเดิมอยู่ที่สี่เดี๋ยวเราจะลองนี้หน้าจอเช็คดูกันนะว่าเพิ่มขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงบ้างแล้ว อ่าเหมือนตอนนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะจากสี่ก็เพิ่มมาเป็นสิบสี่แบบนี้นะเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เราทำการรอกันไปก่อนสักครู่เลยไม่ต้องไปใจรอเนาะก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคนดูนะเผื่ออาจจะขึ้นวีแบบว่ารอสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องรอไปก่อนเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคนดูเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เรานั่งรอจะเยอะขึ้นเยอะแล้วหรือที่เจ็ดเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละเราก็คือกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่เราทำการส่งตัวกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ Facebook เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจะไปที่ร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็จากเมื่อกี้เราที่ได้ก่อนจะทำการส่งเฟซกันไปก็มีที่สี่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นถึงร้อยแปดแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วแถมยังมีการแถมเพิ่มขึ้นมาให้เรากับเอกับเราให้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยเนาะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายๆเป็นแบบนี้ด้วยเราสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะเผื่อใครได้ได้เข้ามาดูกันแล้วหรือว่าได้เข้ามาใช้งานกันแล้วเราวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปใช้งานหรือเข้ามาทำตามอะไรยังไงแล้วดูคลิปจนถึงตอนนี้ถ้าสนใจก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในเว็บไซต์เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามก็ได้แบบเป็นง่ายกันได้ด้วยนอกจากของตัวของเว็บไซต์หรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้าทำตามกันแล้วมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไง ก็ยังให้สามารถที่ไปแจ้งหรือสอบถามมาหาแอดมินของในตัวได้ได้สอบถามไปได้เลยเนาะแล้วสำหรับคลิปลงในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยด้วยต้องหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปเดี๋ยวทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอไปกันด้วยหรือถ้าหากใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรเดี๋ยวดูไปจนจบจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมเนาะแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ